สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่วันนี้พบกับหมอปัณฑิตานะคะ ในหัวข้อวันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการภาวะสำลักสิ่งแปลกปลอมนะคะ เข้าไปสู่ระบบทางเดินหายใจนะคะของเด็กเนาะคือจริงๆภาวะนี้มันก็ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาวะที่ค่อนข้างอันตรายแล้วก็รุนแรงมากเลยเนาะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดได้รับการช่วยเหลือที่ไม่เหมาะสม หรือว่าช่วยเหลือไม่ทันเนี่ยก็จะนำมาสู่การเสียชีวิต หรือว่ามีการบาดเจ็บอย่างแบบรุนแรงได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนหัวข้อวันนี้หมอก็จะมาอธิบายว่าอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะสิ่งแปลกปลอมเนี่ยติดในบริเวณระบบทางเดินหายใจรวมถึงวิธีการช่วยเหลือน้องเบื้องต้นค่ะ มันก็คือภาวะที่มีสิ่งแปลกปลอมนะคะ เข้าไปติดในระบบของทางเดินหายใจของเด็กนะคะ อันได้แก่รูจมูกเนาะในจมูกน้อง ในปาก ในคอ หรือว่าในหลอดลมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นระบบทางเดินหายใจเนาะสิ่งแปลกปลอมที่ว่านี้มันก็คือส่วนมากแล้วมักจะเกิดจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจจะทำนะคะ เป็นอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งมันจะเจอได้ในเด็กเล็กๆเนาะเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะเด็กที่แบบน้อยกว่า 3 ปีเป็นต้นไปนะคะ แต่ว่าในพวกเด็กโตกับผู้ใหญ่เราก็สามารถเกิดเจอได้เหมือนกันเนาะภาวะนี้การที่แบบมีอะไรไปติดในระบบทางเดินหายใจเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการหายใจไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้วก็อย่างทันทีนะคะ คนที่พบเห็นคนแรกต้องรีบช่วยเหลือเนาะเพื่อที่จะทำให้สิ่งของที่มันติดอยู่อ่ะมันหลุดออกมานะคะ ก็จะกลับมาหายใจได้ตามปกตินะคะ สิ่งที่เจอได้เลยที่จะติดบ่อยๆนะคะ ถ้าเป็นในเด็กเนี่ยอันได้แก่อาหารเนี่ยก็จะเจอบ่อยมากเลยนะคะ พวกที่เป็นกลมๆทั้งหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้น ไส้กรอก เยลลี่นะลูกอม หรือพวกเมล็ดถั่วต่างๆนะคะ พวกแบบถั่วลันเตาเมล็ดถั่วถั่วกลมๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะแบบติดได้บ่อย เจอได้บ่อยมากๆนะคะ ในเด็กเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นอันอื่นที่ไม่ใช่อาหารเนี่ยที่จะติดได้เนี่ยก็คือเป็นพวกของที่อยู่สิ่งแวดล้อมรอบบ้านเนี่ยที่จะเจอบ่อยๆก็คือพวกเหรียญบางทีเด็กคลานเอามือไปหยิบเหรียญกินติดคอแอกมีเนาะหรือว่าลูกปัดลูกกระดุมเม็ดกระดุมนะคะ เด็กแบบอยู่วัยคลานไปเห็นกระดุมอยู่มือคว้าจับมับติดคอก็เจอได้บ่อยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกถ่านนาฬิกานะคะ หรือว่าพวกถ่านที่เป็นถ่าน 3A ถ่าน 2A เนี่ยอันเล็กๆเนี่ยคือก็กินกลืนได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นในเด็กนะคะก็คือจะเจอบ่อยๆมากเลยคือเด็กที่อายุน้อยกว่า 3 ปีนะคะ เพราะว่าเด็กวัยนี้ยังมีพฤติกรรมการที่จะหยิบเอาของหยิบนู่นหยิบนี่เนี่ยเอาเข้าปากเนาะค้นคว้าทดลองชอบรื้อของเห็นอะไรสนใจก็จะหยิบมาดมมาอมมาเอาเข้าปากกลืนเข้าไปนะคะ เพราะนั้นวัยน้อยกว่า 3 ปีเนี่ยจะเจอบ่อยมากเลยเวลาที่แบบอะไรที่แบบไปติดคอหรือว่าอมของแวดล้อมนะคะ หรือว่าพฤติกรรมการที่แบบมีสิ่งแปลกปลอมติดคอเนี่ยเจอบ่อยในอายุน้อยกว่า 3 ปีถามว่าอายุเยอะกว่านั้นเจอไหมก็เจอได้บ้างนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นจากพฤติกรรมการที่แบบบางทีกินอาหารไป หัวเราะไปพูดไปหรือว่ากินอาหารไปวิ่งไปนะคะก็ทำให้มีการติดคอได้เหมือนกันนะคะอันนี้เจอในผู้ใหญ่ก็เจอได้นะแบบพวกคนญี่ปุ่นเนี่ยแบบช่วงปีใหม่ก็แบบมีแบบโมจิติดคอนี่ก็มีนะคะมีมาแล้วเนาะเพราะว่าบางทีแบบของที่แบบมันเหนียวเหนียวติดคอได้นะคะเพราะนั้นคือพวกนี้อาจจะต้องแบบเด็กที่น้อยกว่า3ปีเนี่ยเราคงต้องแบบให้ความใส่ใจในการแบบดูเวลาน้องเล่นหรือว่าเวลาแบบอยู่ข้างนอกหรือว่าเวลากินเองเนี่ยคือต้องพยายามแบบมีผู้ใหญ่คอยควบคุมอยู่ตลอดค่ะ ทางเดินหายใจของคนเรามันจะมีส่วนบนกับส่วนล่างนะคะอันนี้ที่เจอบ่อยๆในเด็กที่มีสิ่งแปลกปลอมไปอุดเนี่ยก็คือจะเป็นทางเดินหายใจส่วนบนนะคะส่วนบนมันก็คือได้แก่บริเวณ รูจมูกคอแล้วก็กล่องเสียงเนาะก็คือแบบกินเข้าไปติดคอพูดง่ายๆนะคะอันนี้คือมันอันตรายมากเพราะว่าบริเวณทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยมันเล็กแล้วมันตีบมันแคบเนาะถ้ามีของที่ไปอุดอยู่เนี่ยลมไม่สามารถที่จะหายใจเข้าไปได้เลยก็จะนำมาซึ่งแบบถ้าช่วยไม่ทันก็จะเสียชีวิตสูงเนาะส่วนทางเดินหายใจส่วนล่างนะคะส่วนล่างเนี่ยก็เจอได้เหมือนกันในเด็กนะแต่ว่าเจอได้ไม่บ่อยนะคะก็คือเป็นอาการมันจะไม่ได้แบบ ฉุบฉับฉับพลันมาติดแล้วแบบตายแบบอันตรายหายใจไม่ออกเลยแต่คือถ้าเป็นพวกส่วนล่างเนี่ยมันจะเกิดจากการสำลักเรื่อยๆนะคะยกตัวอย่างเช่นแบบอาจจะเป็นแบบพวกอาหารบางอย่างกินแล้วสำลักนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆลงไปติดในหลอดลมในปอดส่วนล่างของน้องเนาะอันนี้อาการมันก็จะไม่ได้ฉับพลันแต่มันจะมาด้วยอาการที่แบบมีอาการปอดอักเสบบ่อยๆเป็นๆหายๆในปอดข้างเดิมๆนะคะอันนี้ก็จะสงสัยว่าอาจจะมีอาการสำลักสิ่งแปลกปลอมลงไปในปอดได้ค่ะ อันแรกนะคะก็คือเกิดจากการที่แบบเด็กอ่ะบังเอิญไปหยิบของกินเข้าไปนะคะซึ่งมันไม่ใช่ของกินเป็นของเล่นหรือว่าของที่อยู่ในรอบบ้านนะคะเจอบ่อยๆเลยก็คือการกลืนเหรียญเนาะเหรียญแบบเหรียญที่เราเหรียญเนี่ยแหละค่ะเหรียญบาทเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทเนี่ยเด็กแบบวัยอยากรู้อยากเห็นคานไปหยิบกินเข้าปากติดคอได้เนาะหรือว่าจะเป็นพวกฐานนาฬิกาฐานที่เราใส่นาฬิกาที่เป็นอันเล็กๆค่ะเคยเห็นเนาะมันก็จะสามารถที่จะอุดคอได้เหมือนกันถ้าเด็กตัวเล็กๆมากแล้วกลืนติดคอเข้าไปนะคะหรือว่าจะเป็นพวกของเล่นที่มันแตกเป็นชิ้นเล็กๆเนาะคือไอของพวกนี้มันก็ไม่จำเป็นหรือว่าอาจจะยังไม่ถึงวัยที่น้องจะเล่นนะคะเพราะนั้นคือก่อนที่เราจะซื้อของเล่นอะไรเนี่ยเราต้องดูนิดนึงว่ามันอยู่ในวัยที่แบบน้องเล่นได้หรือเปล่าเพราะของเล่นบางอย่างอย่างแบบเศษเลโก้อะไรเงี้ยเอามาให้เด็กเล็กๆเล่นเนี่ยบางทีก็ยังเล่นไม่ได้นะเพราะเด็กเขาก็จะไม่รู้ก็จะอมติดคอเข้าปากได้นะคะ อันต่อมาก็คือพวกอาหารนะคะอาหารที่จะเจอว่าจะติดคอเด็กได้บ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของอาหารที่เป็นกลมๆลื่นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นลูกชิ้น ไส้กรอกนะคะ ลูกอม เยลลี่นะคะ เม็ดถั่วนะ คือพวกนี้อาจจะแบบยังไม่ คือเวลาให้น้องทานเนี่ย คือจริงๆเด็กไม่ควรจะกินอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะ หรือว่าถ้าเป็นพวกเมล็ดถั่วเนี่ยควรจะต้องบดอะไรทำให้มันแบบละเอียดเป็นแบบเป็นแมสอะไรอย่างนี้จะดีกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าพวกเยลลี่ลูกอมอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมาะที่เด็กจะกินอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นคือถ้าจะกินอะไรพวกนี้คือควรจะต้องหลีกเลี่ยงจะดีกว่านะคะ อันต่อมาคือเกิดจากพฤติกรรมนะคะ พฤติกรรมของเด็กก็คือการที่แบบกินอาหารปกตินี่แหละ แต่กินไปวิ่งไปวิ่งเล่น กินเสร็จปุ๊บยังไม่ทันย่อยไปวิ่งเล่นละของก็ทนขึ้นมา ทนขึ้นมาก็มีการสำลอกเนาะ สำลอกแล้วมันก็จะขึ้นมาตรงคอแล้วก็ติดคอได้นะคะ พวกอาหารแบบยังไม่ย่อยเนาะ หรือว่าเด็กที่แบบ กินไปหัวเราะไปกินไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอได้เหมือนกันนะคะ ที่จะมีพฤติกรรมการติดคอได้ค่ะ อันแรกนะคะคือเป็นระดับเบา ระดับเบาเนี่ยก็คือสำลักสิ่งแปลกปลอมลงไปที่ทางเดินหายใจนะคะ แต่ว่าไอ้สิ่งแปลกปลอมนั้นนะมันไม่ได้ไปอุดหมดเลยเนาะ คือสามารถที่จะหายใจได้บางส่วน แต่คราวนี้ในการที่มันมีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยติดคอนะคะ มันก็จะทำให้แบบมีอาการไอเนาะ เหมือนจะขย้อนออกมานะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถหายใจได้ เด็กอาจจะบ่นว่าเจ็บคอเนาะ มีไอ มีสำลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีสำรอก แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบเขียวหรือว่าหมดสตินะคะ อันนี้คือจะเป็นระดับเบา คืออุดบางส่วนนะคะ ก็จะเจอได้แบบบางทีพวกแบบก้างปลาติดคออย่างเงี้ย เด็กบางคนหรือว่ากระดูกไก่ชิ้นเล็กๆติดคอค่ะ มันก็จะแบบยังแบบหายใจได้อยู่ แต่ว่าจะรู้สึกแบบน้องก็จะแบบงอแงเจ็บคอแล้วมีอาการไอเหมือนจะอาเจียนนะคะ อันนี้ก็เจอได้เนาะ อันที่2คือระดับรุนแรง ระดับรุนแรงนี่เน้นเลยนะคะ ว่ามันจะเกิดในกรณีที่แบบมันมีการอุดกั้นอย่างเฉียบพลันนะคะ และเป็นสิ่งแปลกปลอมขนาดใหญ่นะคะ โดยที่ไอ้ของเนี้ยมันไปอุดอยู่บริเวณคอบริเวณกล่องเสียงนะคะ หรือว่าหลอดลมส่วนต้นนะ คือมันลงไปลึกเหมือนกันไม่ได้อยู่แค่ใน ไม่ได้แบบเหมือนก้างปลาติดคอที่แบบติดอยู่ตรงในคอ แต่มันแบบลงไปอุดถึงกล่องเสียง หรือว่าลงไปที่หลอดลมนิดนึงเนาะ ซึ่งแบบมันออกยากและอันนี้เนาะ อันนี้พอมันอุดแบบฉับพลันเลยเนาะของใหญ่ๆเนี่ย มันก็ทำให้เราแบบหายใจไม่ออกไม่เข้าเนาะ เพราะเวลาเราหายใจมันต้องผ่านจมูกผ่านคอผ่านกล่องเสียงผ่านหลอดลม แต่พอมันมีอะไรไปขวางตรงหลอดลม หรือว่าตรงกล่องเสียงมันทำให้อากาศมันไม่เข้าปอด เพราะนั้นคือหายใจไปก็คือหายใจไม่ได้เหมือนคนหายใจไม่เข้าอ่ะหายใจไม่ได้อะค่ะ ก็จะเกิดอาการหายใจไม่หายใจพอหายใจไม่ได้ปุ๊บก็จะหมดสติเนาะเขียวนะคะ แล้วก็จะมีอาการไออาเจียนอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็แบบกระสับกระส่ายเลยพูดจะออกมาไม่มีเสียงเลยนะคะ ก็จะเขียวค้ำเลยเนาะ อันนี้คือเป็นอาการแบบรุนแรงนะคะ ต้องรีบช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ ถ้าเป็นสิ่งของที่มันอุดกั้นทางเดินหายใจส่วนบนนะแล้วก็มันอุดแบบถาวรอุดแบบรุนแรงเลยอุดแบบปุ๊บ อุดทันทีก็จะหายใจไม่ได้ใช่ไหมคะพอหายใจไม่ได้เนี่ย ก็จะเกิดอาการขาดออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไปเลี้ยงส่วนต่างๆของทางร่างกายก็จะทำให้หมดสติ ไม่หายใจหัวใจหยุดเต้นก็อันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะแต่ถ้าเกิดสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันอุดกั้นทางเดินหายใจแต่มันอุดกั้นบางส่วนเนาะมันก็จะมีอาการแสดงออกคือเด็กก็จะมีอาการไอมีอาการแบบเหมือนกับอยากจะขย้อนอาเจียนออกนะคะหรือว่าอาจจะแบบมีอาการหายใจแล้วแบบมีเสียงออกมาอย่างเงี้ยคือแสดงว่ามันอุดบางส่วนอันนี้ก็เป็นอาการแบบที่เจอได้หรือว่าบางทีของที่มันอุดเนี่ยมันลงไปที่ระบบทางเดินหายใจส่วนล่างเนาะเด็กก็จะมาด้วยอาการแบบปอดบวมเป็นๆหายๆในปอดข้างเดิมๆได้ค่ะ คือถ้าเกิดเราพบเด็กนะคะสงสัยว่ามีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยอุดกั้นทางเดินหายใจเนี่ยเราจะต้องรีบช่วยเหลือเด็กอย่างทันทีเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมันอุดกั้นอย่างถาวรนะอุดกั้นถาวรเลยมันจะขาดออกซิเจนอันนี้ถ้าเกิดขาดออกซิเจนเนี่ยมันได้ไม่เกิน5นาทีเนาะถ้าสมองขาดออกซิเจนเกิน5นาทีเนี่ยมันจะ shutdown ปิดหมดเลยระบบหัวใจก็จะไม่ทำงานระบบหายใจก็หายใจไม่ได้สมองก็ไม่ทำงานนะคะเพราะนั้นคือถ้าเจอปุ๊บจะต้องรีบช่วยเหลือโดยด่วนนะคะคราวนี้อาการอะไรบ้างที่เราจะสงสัยว่าน้องเนี่ยมีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะก็คือสมมติว่าอาจจะกำลังนั่งกินข้าวอยู่แล้วแบบหันมาอีกทีคือน้องแบบมีอาการแบบเหมือนไอแรงๆแล้วก็แบบไอแล้วก็อ้วกเสร็จปุ๊บหน้าเขียวไปเลยนะคะอันนี้ก็คือเราก็จะต้องรีบช่วยเหลือเนาะว่าสงสัยแล้วว่าอาจจะมีอะไรติดคอนะคะอันนี้วิธีการช่วยเหลือเด็กนะคะก็คือถ้าในกรณีที่อันนี้คือน้องยังไม่หมดสตินะคะคือเด็กยังแบบไม่ใช่ว่าแบบอ่อนไปเลยอาจจะยังแบบยังพอมีกล้ามเนื้อตรงตัวตาอะไรยังเปิดยังแบบขยับหน้ายังมีสติอยู่ไม่ใช่ว่าแบบไม่หายใจแล้วแบบหยุดไปแล้วนะคะก็คือวิธีการช่วยเหลือเนี่ยก็คือถ้าในเด็กเล็กนะคะ ที่น้อยกว่า1ปีนะคะเราเอาอายุที่1ปีเป็นเกณฑ์นะคะเราจะทำท่า five back blow five chest thrust นะคะท่านี้นะก็คือเราจะต้องจับน้องคว่ำก่อนนะคะคว่ำเนาะคว่ำแบบนี้นะคะทำให้ดูเนาะเด็กน้อยกว่า1ปีเนี่ยโดยส่วนมากเราสามารถที่เขาจับเขาคว่ำแบบนี้ได้นะคะเราอาจจะเอาเข่าเรามาลองแบบนี้ก็ได้เนาะหรือว่าเอาเข่าลองแบบนี้ก็ได้แต่อันนี้หมอจำลองว่าเหมือนกับว่ามีเข่าเราลองอยู่นะคะให้ศีรษะต่ำกว่าลำตัวเล็กน้อยแบบนี้นะคะแต่ไม่ใช่ถึงขนาดนี้เนาะอาจจะแบบเอียงเฉียงอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะมือข้างขวาเนาะใช้ตรงอุ้งมือเนี่ยกระทุ้งนะคะกระทุ้งตรงบริเวณระหว่างสะบักสองข้างนะคะเวลากระทุ้งเนี่ยคือกระทุ้งแล้วดันไปข้างหน้านะคะเหมือนให้ของมันออกทำ5รอบนะคะ1 2 3 4 5พอทำ5ทีเสร็จปุ๊บให้จับน้องหันมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ใช้นิ้ว2นิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ กดตรงบริเวณระหว่างราวนมสองข้างนะคะ คือมันจะตำแหน่งเหนือลิ้นปี่นิดนึง กดลงไปนะคะ กดลงไป กดลงไปลึกๆนะคะ แล้วเหมือนดันไปข้างหน้าด้วย 1 2 3 4 5 ทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้อ้าปากน้องดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมออกมาจากในคอไหม ถ้ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่บริเวณลำคอเราเห็นให้เราหยิบออก แต่ถ้าเกิดไม่เห็นอย่าเอามือลงไปควานนะคะ มันจะยิ่งลึกขึ้นนะคะ ถ้ายังรู้สึกเหมือนกับว่ามันยังติดอยู่ ยังแบบน้องยังแบบทุรนทุรายอยู่ ให้ทำท่านี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือ five back blow นะ อย่างนี้นะ อุ้งมือกระทุ้งตรงระหว่างสะบักสองข้างนะคะกด คือไม่ต้องกลัวเจ็บเลยนะ ตอนนั้นคือทำแบบกระทุ้งสุดแรง 3 4 5 อ่ะ หันมาข้างหน้ากดราวนมสองข้างนิ้วชี้กับนิ้วกลาง 1 2 3 4 5 นะคะ และก็รีบเรียก คนมาช่วยเหลือนะคะ หรือว่าให้อีกคนหนึ่งที่อยู่ระหว่างนั้นนะเรียกรถ ambulance เลย 1669 นะคะ อันนี้เป็นวิธีการช่วยเหลือในเด็กเล็กที่น้อยกว่า 1 ปีนะคะ Five back blow five chest thrust นะคราวนี้ ถ้าเป็นเด็กโตที่เกิน 1 ปีขึ้นไปคือเด็กเริ่มยืนได้แล้วเริ่มแบบเริ่มยืนเริ่มเดินได้นะคะ อันนี้คือเราจะใช้วิธีที่เรียกว่า Heimlich Maneuver นะคะ Heimlich Maneuver ก็คือเราจะยืนเราก็จะยืนนะคะ หรือจะคุกเข่าก็ได้เนาะคือน้องจะอยู่ในท่ายืน สมมติน้องอยู่ในท่ายืนแบบนี้เนาะแล้วเราคุกเข่าเนี่ยให้ตำแหน่งให้เราแบบถนัดที่จะอู้อ้อมไปด้านหลังเขาได้อะนะเสร็จแล้วใช้มือเรานะคะ ก็คือจะเป็น2มือเนาะมือขวาเนี่ยกำแบบนี้แล้วเก็บนิ้วโป้งนะคะ ไม่แบบนี้นะ ต้องเก็บนิ้วโป้งมือขวา มือซ้ายกำทับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว วางมือไว้ที่ตำแหน่งบริเวณลิ้นปี่ของน้องนะคะ เอาน้องชิดตัวเรานะคะ เสร็จแล้วกระทุ้งนะคะ กระทุ้งขึ้นข้างบน 1 2 3 4 5 ทำแบบนี้ 5 รอบนะคะ เสร็จแล้วก็ดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยอยู่ในคอน้องไหมนะคะ ถ้ามีก็หยิบออกนะคะ แต่ถ้าไม่มีอย่าควานนะคะ ให้ทำกระทุ้งได้อีกและรีบเรียก 1669 หรือเรียกคนมาช่วยเหลือนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการช่วยเหลือในกรณีที่เด็กยังรู้สึกตัวนะคะ ยังแบบขยับได้ยังมีสติอยู่นะคะ ถ้าเราเจอเด็กที่สงสัยสิ่งแปลกปลอมติด บริเวณทางเดินหายใจนะคะ แล้วแบบน้องหมดสติไปแล้วเนาะคือไม่ใช่แบบยังรู้สึกตัวยังโวยวายยังขยับยังแบบยังขยับแขนขยับขาแต่แบบดูตัวอ่อนไปแล้วนะคะ ไม่หายใจหน้าอกไม่ขยายไม่มีการขยับและกล้ามเนื้ออ่อนไปหมดแล้ว อันนี้เราก็จะต้องทำการ CPR หรือว่าปั๊มหัวใจอย่างทันทีนะคะ อย่าลังเลเลยเนาะอันนี้วิธีการทำนะคะอันดับแรกเลยคือถ้าเจอน้องที่แบบหมดสติอยู่แบบนี้เลยนะ เราจะต้องรีบเรียกคนช่วยเหลือว่าเราช่วยคนเดียวเนี่ยคงไม่ไหวเนาะรีบเรียกคนมาช่วยนะคะ ให้เขาโทร 1669 ก็ได้ หรือว่าให้เขามาช่วยในการให้เราปั๊มหัวใจนะคะ และวิธีการปั๊มหัวใจในเด็กนะคะ ก็คือ ถ้าในเด็กเล็กน้อยกว่า 1 ปีนะคะ เราจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ กดบริเวณกึ่งกลางราวนมนะคะ กดลงไปนะคะ กด ลงไปลึกแล้วก็ปล่อย ลึกปล่อย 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 แบบนี้ทำ30 ทีนะคะ มันจะเป็นจังหวะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 ทำทั้งหมด 30 ครั้งนะคะ 30 ครั้งเสร็จแล้วให้เราจับน้อง เงยหน้าเอามือนะคะแบบยันดันตรงหน้าผากแล้วก็เปิดปากดูมีสิ่งแปลกปลอมในคอไหมถ้ามีหยิบออกถ้าไม่มีอย่าหยิบนะคะอย่าบรายนะคะอย่าเอามือไปคว้านยิ่งลึกให้เป่าปากน้องเป่าปื๊บเป่าปื๊บเป่า2ทีนะคะเสร็จแล้วก็มาปั๊มหัวใจต่อ1และ2และ3และ4และ5และ6เวลากดนะคะกดลงไปให้เป็นจังหวะเนาะ1และ2และ3และ4คือเราต้องแบบมีการกดแล้วให้หน้าอกมันขยายกดลงไปแล้วให้มันกระเด้งกลับขึ้นมาไม่งั้นมันจะเหมือนกับปั๊มปั๊มปั๊มอย่างเดียวไม่มีการดันอากาศออกมานะคะเราก็ต้องกด1และ2และ3และ4กดลึกนะคะลึกพอสมควรถ้าเป็นในเด็กโตเราจะไม่กดแบบนี้ละอันนี้คือในเด็กแบบเล็กๆน้อยกว่า1ปีนะคะถ้าเป็นเด็กโตเราจะใช้ฝ่ามือ อุ้งมือนะคะอุ้งมือแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะโอเคแบบนี้ก็ได้ถนัดกว่าแบบนี้นะคะ กด อย่างนี้กดลงไปนะคะหรือถ้าเป็นเด็กโตมากๆเลย 7-8 ขวบเนี่ยใช้เป็นมือประสานกันก็ได้นะคะมือประสานก็จะแบบนี้เนาะมือข้างหนึ่งอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็กด อย่างนี้กดโน้มตัวลงไปนะคะอย่างนี้ทำ30 ทีเหมือนกันตำแหน่งบริเวณกึ่งกลางราวนมเหมือนกันนะคะ เวลาเราปั๊มหัวใจเนี่ยเราจะทำปั๊ม30 ครั้งเป่าปาก2ครั้งแต่ถ้ามีคนมาช่วยเราแล้วมี2คนมีคุณพ่อคุณแม่เราจะปั๊ม 15 เป่าปาก1ปั๊ม15 เป่าปาก1นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นจังหวะการปั๊มหัวใจแต่ต้องอย่าลืมว่าจะต้องรีบเรียกรถ มาช่วยเหลือโดยด่วนเลยนะคะเพราะว่าบางทีเราทำคนเดียวหรือว่าอาจจะได้แค่เบื้องต้นเนาะแต่ยังไงก็ตามคือก็จะต้องมีการ โทรเรียก ambulance มารับนะคะต้องมีการเรียก call for help ตลอดนะคะคือตรงจุดนี้ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดแบบเคยดูคลิปหมอที่มันผ่านมาหมอเคยพูดแล้วกับเรื่องการปั๊มหัวใจเด็กนะคะหรือว่าการที่แบบมีการช่วยของติดคอหมอก็เคยพูดไว้บางส่วนแล้วคุณพ่อคุณแม่อาจจะไปย้อนดูอย่างละเอียดได้อีกทีมันจะมีแบบเป็น scenario เลยนะคะวิธีการทำเลยเนาะแต่ว่าอันนี้คือจะคร่าวๆนะคะคือวิธีการปั๊มหัวใจจะปั๊มประมาณนี้นะคะ ในการทำ Heimlich Maneuver หรือว่าทำ Five Back Blow Five Chest Thrust นะคะก็คือถ้าเกิดระหว่างที่เราจังหวะที่เราทำอยู่อะเราเห็นสิ่งแปลกปลอมมันออกมาอยู่ในปากนะเราสามารถที่จะหยิบออกได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่เห็น อย่าเอามือคว้านนะคะ อย่าพยายามทำให้อาเจียนนะคะ เพราะมันจะยิ่งแบบทำให้สิ่งของอ่ะมันอุดลึกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อต่อมาก็คือถ้าเกิดว่าในกรณีที่สิ่งแปลกปลอมอุดติดแล้วเนี่ยเราไม่หายใจแล้วหมดสติแล้วอย่าลังเลที่จะทำการปั๊มหัวใจหรือ CPR นะคะ ให้รีบทำอย่างทันทีและเร่งด่วนเลย เพราะว่าถือเป็นเวลาทองเลยในการที่จะช่วยเหลือน้องได้นะคะ ในการทำ Heimlich Maneuver นะคะ ก็คือตำแหน่งที่วางมือนะคะ เราจะต้องแบบวางอยู่ตรงลิ้นปี่นะคะ อย่าวางตรงกระดูกซี่โครงนะ เพราะมันจะไม่ช่วยอะไรเลยเนาะ มันไม่ได้กระทุ้ง คือตำแหน่งตรงลิ้นปี่เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นท่อใช่ไหมคะ เราต้องจำลองก่อนว่ามันเป็นท่อเนาะ เป็นท่อทางเดินหายใจ พอเราไป อุดตรงลิ้นปี่มันจะเหมือนการเพิ่มแรงดันนะคะทำให้แบบเหมือนเป็นแรงดันเนี่ยมันจะไปดันของให้หลุดออกมา แต่ถ้าเกิดเราไปทำตรงซี่โครงอ่ะ ตรงซี่โครงอาจจะแบบล่างลงไปหรือกระเพาะอย่างเงี้ย มันต่ำเกิน มันทำแล้วมันจะไม่เกิดแรงดันเนาะ มันของมันก็จะไม่หลุด หรือถ้าเราทำสูงไปทำตรงกระดูกซี่โครงข้างบนหน้าอกเนี้ย มันก็จะแบบไม่มี มันจะลงไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่มีกระดูกบังอยู่นะคะ มันก็จะแรง มันก็จะดันไม่ได้ เพราะนั้นคือตำแหน่งที่วางเนี่ยต้องบริเวณลิ้นปี่นะคะ แล้วก็เวลากำมือก็คือกำไม่ถูกเนาะ มือขวากำเก็บนิ้วโป้งนะคะ มือซ้ายประกบทับนะคะ แบบนี้นะคะทำเลยเนาะ ส่วนในท่า five back blow กดกระทุหลัง กดหน้าอกนะ อันนี้ five back blow five chest thrust เนี่ย ตำแหน่งการกดหน้าอกเนี่ยต้องอยู่บริเวณกึ่งกลางราวนมนะคะ ไม่ต้องต่ำไปถึงกระเพาะอาหารเนาะ ต้องอยู่บริเวณกึ่งกลางราวนมของน้องนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ตรงกระเพาะอาหารมันจะยิ่งแบบขย้อนอาเจียนเนาะ คราวนี้ของมันก็จะอาจจะติดเข้าไปใหญ่นะคะ เพราะนั้นคืออยู่บริเวณกึ่งกลางราวนมเวลากดนะคะ แล้วก็เวลาที่ตบสะบักหลังอ่ะ คือตบแบบแรงต้องแรงเหมือนกันนะ ไม่ได้ตบเบาๆ ไม่ช่วยอะไรเลย คือตบแล้วแบบคือกระแทกอะเหมือนแบบเหมือนเราจะเอาของออกอะเหมือนเคาะของให้หลุดอะนะคะ ต้องแบบตบกระแทกเลยนะ อันนี้เราต้องแบบนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เวลาทำเนี่ย five back blow five chest thrust เนี่ย คืออาจจะต้องแบบ จับเด็กอะคือระวังลื่นนิดนึงเนาะไม่แนะนำให้ยืนจับแบบนี้ คือควรจะต้องมีขารองแบบนี้ หรือนั่งบนเก้าอี้นะคะ เพราะว่าถ้าแบบนี้เฉยเนี่ยบางทีเด็กดิ้นแล้วลื่นแล้วเดี๋ยวตกเดี๋ยวเป็นอีกเรื่องนึงเนาะ ก็คือแบบเนี่ยพยายามแบบมีอะไรมาลองใช้เข่าเราหรือว่านั่งบนเก้าอี้จะได้แบบมั่นคงนิดนึงเวลาทำแล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องตั้งสติดีๆนิดนึงนะคะ เวลาทำนะคะ คือถ้าเกิดเด็กหมดสตินะคะ สิ่งแปลกปลอมอุดแล้วหมดสติเนี่ยอย่าลังเลเลยที่จะทำการ CPR การ CPR เป็นการช่วยชีวิตเด็กได้มากที่สุดนะคะ แม้กระทั่งแบบเด็กที่แบบไม่หายใจไปแล้วเนี่ยการที่เรา CPR จะทำให้เขากลับมาหายใจมา มีแบบ ระบบหายใจกลับมาปกติได้นะคะ อันนี้วิธีการทำ CPR เนี่ยที่ถูกวิธีเนี่ยคือเวลาตำแหน่งที่การกดหน้าอกเนี่ยโอเคเรากดใช่ไหมคะ แต่เวลากดเนี่ยเรากดเราจะต้องแบบมีการปล่อยด้วยนะไม่ใช่กดกดย้ำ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 อยู่แบบนี้จะไม่ช่วยอะไรแล้วต้อง1และ2และ3เป็นจังหวะนะคะแล้วก็ต้องรีบหาคนมาช่วยเนาะเพราะถ้าเกิดถึงขั้น CPR แล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะช่วยคนเดียวได้แน่นอนนะคะ ให้พยายามตะโกนเรียกคนมาช่วยนะคะ คราวนี้เวลาที่เราทำการช่วยเหลือเด็กที่สิ่งแปลกปลอมติดคอนะคะ โดยการทำเฮมลิกหรือว่า five back blow เนี่ย คือเราจะรู้ได้ไงว่ามันโอเคแล้วเนาะ ก็คือเราหนึ่งก็คือถ้ามันเห็นแบบมีของที่มันติดอยู่มันออกมาเลย อยู่ในปากแล้วเราออกมาได้เนี่ยคือสำเร็จแล้วโอเคนะคะหรืออันที่สองก็คืออาการน้องดีขึ้น คือแบบพอกระทุ้งปุ๊บแล้วแบบกลายเป็นแบบร้องไห้ออกเสียงออกมา หรือว่าไอ้หน้าเขียวๆอยู่เริ่มแดงขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มหายใจดีขึ้น อันนี้คือแสดงว่าโอเคแล้วเราช่วยได้สำเร็จนะคะ แต่ยังไงก็ตามคือถึงแม้เราจะช่วยเด็กของติดคอเนี่ยได้สำเร็จแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องพาน้องไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่เป็นการ check up อีกทีหนึ่งตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันยังมีอะไรติดอยู่ไหมหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบบางทีอาจจะแบบมีของไปบาดในคออะไรเงี้ยเกิดคอมีเลือดออกหรือเป็นแผลในคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะต้องไปตรวจโดยคุณหมออีกทีนะคะ ถ้าในเด็กที่อายุน้อยกว่า 1 ปีนะคะ ก็คือในของเล่นเนาะที่มันแบบแตกเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ เราจะต้องระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าเด็กวัยนี้เป็นวัยที่ชอบคว้าของเข้าปากนะคะ เพราะนั้นของอะไรที่เป็นของเล่นที่ยังไม่เหมาะสมกับวัยเนาะหรือว่ามันจะแตกเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยควรไม่ควรให้เล่นนะคะ ต้องระวังนิดนึงเนาะ อันต่อมาก็คือไม่ให้เด็กเนี่ยเล่นพวกของพวกเหรียญบาทเหรียญเงินเนี่ยไม่เอาเนาะพวกกระดุมลูกปัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ควรให้เล่นนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันเสี่ยงที่มันจะติดเข้าไปที่ทางเดินหายใจได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ อันต่อมาก็คืออาหารเนาะอาหารเนี่ยที่ให้น้องกินเนี่ยนะคะ ก็คือเด็กเนี่ยยังฟันไม่แข็งยังฟันขึ้นไม่ครบเนาะแล้วก็แบบการเคี้ยวอาหารอะไรเด็กก็ยังไม่ดีมากเนี่ยเราควรที่จะต้องบดอาหารเนี่ยให้เหมาะสมตามวัยของเด็กนะคะ หรือว่าอาจจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอคำนะคะ แล้วก็เวลาป้อนเนี่ยก็ต้องค่อยๆป้อนอย่าป้อนเร็วไม่งั้นจะสำลักแล้วก็อาเจียนก็ติดคอได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนเนี่ย ให้ลูกทานแบบ BLW นะคะ คือแบบมีการจับของกินเนี่ย คือคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องแบบศึกษานิดนึงเนาะวิธีการทำอาหารนะคะ คือพวกนี้ง่ายๆ คือเราจะไม่แบบให้กินอะไรที่มันเป็นเม็ด เป็นแบบลื่นๆ เป็นชิ้นเป็นกลมๆนะคะ หรือว่าเวลาตัดเราต้องตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นยาวๆนะคะ ไม่เป็นแบบเป็นกลมๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะ เพราะมันจะเสี่ยงต่อการที่แบบจะติดคอได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดเรา ให้ลูกทาน BLW เนี่ยต้องมีผู้ใหญ่คอยดูอยู่ตลอดเนาะแล้วผู้ใหญ่จะต้องแบบรู้วิธีที่จะช่วยการทำ Heimlich Maneuver หรือว่าการทำ five back blow five chest thrust ด้วยนะคะ ในเด็กเล็กๆนะคะก็คือจะต้องแบบระมัดระวังในการให้กินอาหารเนาะที่เป็นเมล็ดนะคะเช่นแบบพวก เม็ดถั่วเนาะหรือว่าผลไม้บางอย่างที่มันมีเมล็ดนะคะอย่างเช่นแบบน้อยหน่าเนาะมันจะมีเมล็ดใช่ไหมบางทีกินเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บติดคอเนาะหรือพวกกระท้อนก็เม็ดก็ใหญ่เหมือนกันนะละมุดอะไรอย่างเงี้ยลำไยอะไรอย่างเงี้ยบางทีกินต้องเอาเม็ดออกก่อนถ้าจะให้กินนะคะแตงโมก็เหมือนกันเนาะมันมีเมล็ดถึงแม้เม็ดมันเล็กนิดเดียวแต่ถ้าแบบเด็กเล็กๆมันก็ติดทางเดินหายใจได้เหมือนกันนะคะคือเราต้องระวังแล้วก็ต้องเอาของออกเอาเม็ดออกก่อนนะคะที่จะให้น้องกินนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการที่จะให้น้องกินพวกของที่ไม่เหมาะสมนะคะในวัยน้อยกว่า1ปีคือเยลลี่ลูกอมนะคะลูกชิ้นอะไรพวกนี้ไม่เอาเลยนะคือติดคอง่ายมากนะคะและข้อที่สำคัญก็คือจะต้องมีคนคอยดูแลเด็กอยู่อย่าให้คลาดสายตาเพราะว่าเด็กวัยน้อยกว่า1ปีเนี่ยเป็นเด็กที่ยังเป็นเบบีอยู่ยังออกเสียงยังพูดกล้ามเนื้ออะไรยังไม่แข็งแรงยังบอกอะไรเราไม่ได้นะคะเพราะนั้นต้องมีคนคอยประกบแล้วอยู่ด้วยเกือบตลอดนะคะอันนี้จะเป็นสำหรับเด็กที่น้อยกว่า1ปีเนาะ คราวนี้ถ้าเกิดในเด็กโตนะคะที่เกิน1ปีขึ้นไปเนี่ยก็คือเราพยายามอย่าให้น้องวิ่งเล่นนะคะหรือพูดคุยหรือว่าหัวเราะเยอะๆเล่นไปกินไปอย่างเงี้ยไม่เอานะคะเพราะว่าแบบในขณะที่มันมีของในปากเพราะมันจะมีการเสี่ยงต่อการจะสำลักได้นะคะเหมือนคนโบราณบอกว่าอย่าพูดตอนที่กินข้าวเงี้ยคือคนโบราณก็สอนมาดีนะคือบางทีเราก็แบบติดมาทำไมคนโบราณบอกว่าห้ามพูดเวลากินข้าวอะไรเงี้ยเพราะบางคนบอกเดี๋ยวผีจะมาเจาะปากอะไรเงี้ยไม่ใช่คือไม่เกี่ยวกันคือมันจะเกิดการสำลักนี่แหละค่ะคนโบราณเขากล่าวไว้ถูกต้องแล้วเนาะเพราะนั้นคือไม่ควรจะพูดไปกินไปนะควรจะแบบนั่งกินอย่างแบบเรียบๆนะคะไม่วิ่งไปกินไปด้วยนะ อันต่อมาก็คือไม่ให้เด็กกินอาหารที่มันมีก้าง เนาะคือพวกปลาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาก้างออกก่อนนะคะหรือว่าพวกแบบอาหารที่มันมีกระดูกอย่างพวกเป็ดไก่อะไรเงี้ยหมูอะไรเงี้ยต้องเอาเศษกระดูกออกก่อนเพราะไอ้พวกเศษพวกนี้มันติดคอได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันแบบมันคือมันเล็กนิดเดียวจริงแต่มันสามารถที่จะขวางทางเดินหายใจเด็กได้เหมือนกันเนาะก้างปลาอย่างเงี้ยก็ได้นะต้องเอาออกให้ดีๆนะคะ แล้วก็ฝึกเด็กเนี่ยให้เคี้ยวอาหารก่อนจะกลืนไม่ใช่กลืนบรึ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 บนะคะต้องฝึกน้องเกิน1ขวบแล้วต้องเคี้ยวอาหารก่อนจะกลืนทุกครั้งนะคะแล้วก็ไม่ให้เด็กกินอาหารที่มีลักษณะที่มันลื่นและแข็งนะคะก็ลูกกวาดลูกชิ้นไส้กรอกเนี่ยค่ะยังไม่เหมาะสมคือถ้าเกิดจะกินจริงๆเนี่ยคือจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่แบบควรจะต้องกินเลยเนาะคือแบบหลีกเลี่ยงได้ก็จะดีสักกว่านะคะแล้วก็ที่สำคัญคือกินเสร็จใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปวิ่งเล่นนะคือแบบขอแบบให้นั่งย่อยทำกิจกรรมเบาๆก่อนให้อาหารมันย่อยก่อนนะคะถึงจะแบบไปวิ่งเล่นได้ค่ะ คือวันนี้สิ่งที่หมอพูดมานะคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือน้องเวลามีสิ่งแปลกปลอมติดในคอเนี่ยคือถึงแม้มันจะเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ได้เจอบ่อยนะคะ แต่เวลาที่มันเจอขึ้นมาเนี่ยการช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าณขณะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ใกล้ตัวเด็กอาจจะเป็นคนที่ช่วยเด็กได้มากที่สุด ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคุณหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์ คือมันจะต้องเป็นคนในบ้านนะคะ ที่อยู่กับเด็กอยู่ตลอดเนาะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ต้องช่วยเหลือเด็กเบื้องต้นได้ดีที่สุดนะคะ คืออยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเนี่ยทบทวนแล้วก็แบบมีการแบบฝึกนะคะ อย่างน้อยเนี่ยอาจจะ 2-3 เดือนรอบนึงในการแบบ remind เช็คตัวเองนะคะ ว่าเราเฮ้ยแบบเราพอทำได้ไหมนะคะ ฝึกสอนคนในบ้านนะคะ อาจจะ 3 เดือน 4 เดือนรอบนึงก็ได้เนาะอาจจะไม่ต้องฝึกกันทุกเดือน แต่คือแบบ remind เช็คนิดนึงว่าเฮ้ยแบบเราพอที่จะช่วยเหลือเขาได้เนาะเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคือมันย้อนกลับมาไม่ได้มันค่อนข้างที่จะแบบเป็นการสูญเสียที่แบบน่ากลัวมากๆเลยนะคะ ทั้งแบบ ในข่าวปัจจุบันเนี่ยที่เราจะเห็นว่ามันมีข่าวหลายข่าวมากเลยที่แบบเด็กของติดคอหรือว่าแบบมีแบบอะไรที่แบบสำลักแล้วก็ถึงขั้นแบบเสียชีวิตโดยการที่แบบเราช่วยเหลือได้ไม่ทันนะคะเพราะนั้นคือนี่คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรที่จะต้องเรียนรู้นะคะ นอกเหนือไปจากแบบด้านเกี่ยวกับพวกโรคภัยไข้เจ็บของลูก หรือว่าเรื่องพัฒนาการต่างๆของน้องนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆต่อมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้หมอขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย